บุ๋มปนัดดาวอนเข้าใจหน้าที่ หลังโดนชาวเน็ตติภาพลักษณ์ดรอป เพราะจัดรายการนินทาดารา เป็นเรื่องราวดราม่าย่อมๆให้พิธีกรสาวคนเก่งมากความสามารถครับ อย่างบุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดี ต้องรีบออกโรงชี้แจง เมื่อจู่ๆนะครับมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ตำหนิว่า ภาพลักษณ์ในการทำงานช่วยเหลือสังคมในองค์กรทำดี ดูดรอปลงไปเยอะ เพราะเธอมาจัดรายการนินทาดารา โดยชาวเน็ตรายนั้นได้คอมเมนต์ใต้ภาพของสาวบุ๋มพร้อมกับระบุว่า ชื่นชมทุกบทบาทการทำงานและองค์กรทำดี แต่ขอยกเว้นเรื่องเดียว คือการจัดรายการนินทาดารา คู่กับเต๋าทีวีพู มันทำให้ภาพดูดรอปลงไปเยอะเลยครับ เพราะงานประเภทนี้ไม่เกิดประโยชน์กับสังคมเลยสักนิด ซึ่งสาวบุ๋มเองนะครับก็ได้ตอบกลับไปว่า รายการนี้ขึ้นอยู่กับโปรดิวเซอร์ว่าจะเชิญแขกคนไหนมา นี่ก็เป็นแค่พิธีกรรับจ้าง ไม่กล้าที่จะไปขัดคอเขาหรอกค่ะ ไม่ว่าแขกรับเชิญเป็นใคร เราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขอให้เข้าใจด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับเข้ามาช่วยอธิบายแทนสาวบุ๋มว่า งานบันเทิงค่ะบันเทิง คุณคงลืมว่าพี่บุ๋มคือคนบันเทิงมาก่อนอยู่แล้ว มันจะเอาไปเปรียบเทียบงานด้านอื่นได้ไง มันคนละแขนง แยกแยะแยกแยะ โดยพิธีกรดังนั้นครับก็เข้ามาเสริมว่า ใช่เลยค่ะ พี่เองก็ยังเป็นแค่ดาราคนหนึ่งที่ต้องทำงานตบนางเอก เมาส์ข่าวดารา ตามอาชีพของตัวเอง เมื่อมีเวลาว่าง พี่ก็อยากช่วยสังคมตามที่พี่ชอบ มันก็แค่นั้นจริงๆนะ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ